ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็น ไม้หมอนที่ทรงตรึงหมุดนะครับไม้หมอนที่ทรงตรึงหมุดก็ได้เก็บขึ้นมาเป็นที่ระลึกนะครับยังมี
อ๋อนี่ อยู่ในพิพิธภัณฑ์การรถไฟแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็มีรอยรูๆอยู่นะฮะอันนี้
ตอนนี้จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
อ่าโอเค
อ๋อครับ
ที่กรุงเทพนะ
ใช่ที่กรุงเทพข้างสนามหลวงเลยครับ
โอเคก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้าไปดูได้เลยอ่ะต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายในวันเสด็จพระดำเนินนะครับนี่
เปิดเส้นทางรถไฟแล้วมั้งครับ
เปิดเส้นทางรถไฟถามว่าโคราชหนาวไหมโคราชหนาวนะครับโคราชหนาว
โอ้ดู ดูรูปนี้หนาวเลยนะอาจารย์นะ
ดูพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับต้องมีผ้าพันพระศอนะครับอันนี้ มีผ้าพันพระศอแล้วก็ดูจากลักษณะก็เป็นวูแน่นอนนะครับเจ้าฟ้าเจ้านายต่างๆเนี่ยใส่เสื้อคอปิดหมดทุกคนนะครับใส่เสื้อคอปิดหมดโคราชหนาวจริงๆเดี๋ยวถึงขนาดห่มเฟอร์
อันนี้คือเมื่อวันที่
นะครับ
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครับ
อืมสอง
ที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินเปิดเส้นทางรถไฟกรุงเทพโคราช
อืมครับผม
เมื่อวันนั้นเดือนธันวาหนาวพอดีอาจารย์
หนาวพอดีเนาะ
ครับ
โอเค ก็ตรงกับเราจัดงานฤดูหนาว
ครับ
ครับผม
ปีนี้จะครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีครับ
อ๋อ
รถไฟกรุงเทพโคราช
กรุงเทพร้อยยี่สิบสามปี
ใช่เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาจัดงานอีกรอบครับ
เราเราก็ได้ฉลองกันอีกรอบนะฮะ
หนึ่งสองสามครับ
เออเลขสวยอีกแล้วนะฮะ
ครับครับ
ก็มอหลักหินอีกค่ะในครั้งรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นหลัก หมายเอาไว้นะครับอาจารย์
คือระหว่างการก่อสร้างเนี่ยนะครับหลังจากสามปีสุดท้ายเอาว่าเสด็จพระดำเนินตรวจเส้นทางรถไฟทุกปี
อืม ใช่
มาถึงมอหลักหินตอกมาถึงแล้วเอาเดินปีหน้ามาถึงมอดินแดงตอกอีก
อีก
ตอกไปเรื่อยๆจนมาถึงสถานีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
ตอกไปเรื่อยๆว่าปีตอกให้เห็นความ
ใช่ครับว่าเสด็จเยี่ยมว่าความคืบหน้าอ่านะครับ
ความคืบหน้า นะครับอันนี้ก็สวยเป็นหินแกรนิตนะครับอันนี้เป็นหินแกรนิตทั้งแท่งเลยอ่ะ
ครับ
ต่อไป
นี่ครับวันที่เส้นทางเปิดเส้นทางรถไฟนะครับยี่สิบเอ็ด
อันนี้
นะครับธันวาสองพัน
ดูคลึกครื้นมากเลยนะครับนี่ทันหนาวจริงๆพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับในภาพซ้ายนะครับนี่อยู่ตรงประทับอยู่ตรงกลางของรูปนะครับก็ฉลองพระองค์ค่อนข้างอบอุ่นเลยแหละนะครับอันนี้
ครับ ครับเสด็จพระดำเนินออกจากกรุงเทพเวลา
นะครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
อืม
แล้วมาถึงโคราชเวลา สิบหกนาฬิกาครับ
โอ้โหวันหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ฮะวันนึงก็ถือว่าเร็วมากในสมัยนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องถือว่าเร็วแต่ก่อนมันต้องข้าม
แม่
ข้ามแรมข้ามวันข้ามเดือนอ่ะ
ข้ามเขาใหญ่ข้ามดงพญาไฟนี่อาจารย์นะฮะผ่านสถานีสำคัญนะครับถ้าท่านมีโอกาสไปที่สถานีนี้อยู่ที่ปูน
อืม มา
พี ที ไอ ชื่อสถานีผาเสด็จ
อืม
นะครับเป็นสถานีที่ท่านสมเด็จพระรัชกาลที่ห้าเสด็จพระราชดำเนินมาระเบิดภูเขาตรงนี้ครับ เพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อเพราะว่าตอนนั้นหยุดการก่อสร้างเพราะไข้ป่า
ก่อสร้าง แรงมาก
ทหารอังกฤษตายหนีหมดคนงานตายหมดด้วยไข้ป่าดงพญาไฟ
ก็ไปตอนนี้ยังเจอหลุมศพฝรั่งอยู่เลย <laughs> ที่ผาเสด็จ
เพราะนั้นถ้าไปที่ผาเสด็จจะมีพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ห้าอยู่ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นการก่อสร้างจนมาถึงโคราชจนสำเร็จครับ
ครับผมอ่ะต่อไปนะครับ เราก็จะ
เส้นทางรถไฟนี่ครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนอ่าครับ
ไม่เป็นไรเอามาได้ต่อไปเอออันนี้ เรามาถึงปราสาทพนมวันนะครับปราสาทพนมวันนะครับอันนี้ภาพถ่ายด้านหน้านะครับ ก็ภาพต่อไปครับอันนี้ประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับปราสาทพนมวันอันนี้ก็จะเป็นรูปเก่านะครับในครั้งรัชกาลที่ห้า
คือ วันที่ท่านเสด็จมาเปิดเส้นทางรถไฟ
ครับ
เสด็จพระดำเนินไปเที่ยวที่วัดพนมวันด้วยครับ
น่าเสียดายเราจริงๆต้องมีการฉายพระบรมฉายาลักษณ์
มีพระปรมาภิไธย
ใช่เหลือแต่
อยู่ที่ที่วัดพนมวันว่าท่านเสด็จไปที่นั่นแน่นอนครับ
ครับ อ่ะ อันนี้คือภาพที่เราบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันนี้กรมศิลปากรก็บูรณะแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์เรียบร้อย
ครับ นี่ครับพระปรมาภิไธยที่วัดพนมวัน
นะครับอันนี้ เราก็จะเห็นนะครับนี่อักษรพระปรมาภิไธยจปร
ครับ
นะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นภาพคู่นะครับมีพระราชหัตถ์ เอาไว้ด้วยเอาต่อไปอีกภาพหนึ่งชัดกว่าอันนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประพาสเมื่อรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งหนึ่งเก้านะครับนี่เอาทับให้เห็น
หนึ่งเก้า งวดนี้แหละครับ
การจารึกงวดนี้เลยการจารึกอักษรพระปรมาภิไธยเนี่ยนะครับในสมัยโบราณเนี่ยเป็นเรื่องปกติของพระมหากษัตริย์ทุกประเทศนะครับที่เวลาที่เสด็จพระราชดำเนินไปไหนก็ตามนะครับก็จะมีการจารึกนะครับอักษรพระปรมาภิไธยไว้เป็นการให้เกียรติกับสถานที่เหล่านั้นเป็นการพระราชทานเกียรตินะครับไว้กับสถานที่เหล่านั้นเพราะฉะนั้นในภาพต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าในครั้งรัชกาลที่ห้าเมื่อเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยนะครับ
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครั้งที่สองเนี่ยนะครับเสด็จไปที่แหลมกูดเอ้ยไม่ใช่แหลมกูดโฮปไป เสด็จที่แหลมนอร์ทเคป
North Cape
เคป
นะครับแหลมนอร์ทเคปนะครับอันนี้เป็นภาพที่แหลมนอร์ทเคปสมัยนั้นนะครับภาพต่อไปนะครับอันนี้ เราจะเห็นนะครับนี่ครับ เรือพระที่นั่งสมัยนั้นรถไม่ไม่ถึงนะครับเรือจอดล่างสุดในอ่าวข้างล่าง
โอ้ครับ
แล้วจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยพระบาท นะครับเดินขึ้นเขาไปจนถึงยอดบนสุดเลยครับ
ขึ้นไป โอ้
ใน ในพระราชหัตถเลขาเนี่ยก็จะมีกลาสีเรือชาวฝรั่งเนี่ยนะครับ เอ่อหามเก้าอี้หามพระเก้าอี้คือไม่มีเสลี่ยงก็เอาเก้าอี้แล้วเอาไม้คานสอด
ครับ
นะครับแล้วก็ผลัดกันหามเหงื่อตกนะครับขึ้นไปสี่ทีละสี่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 คนนะครับหน้าสองหลังสอง
ครับ
เสด็จแล้วก็บางจุดเนี่ย หามไม่ได้เพราะว่ามันชันมากอันตรายท่านบอกเดินดีกว่าไม่งั้นจะตกมาตายมากกว่านะครับก็เสด็จพระเดินโดยพระบาทขึ้นไปจนถึงยอด
North Cape
นอร์ทเคป
ครับ
เป็นพระราชอุตสาหวิริยะอย่างยิ่งนะครับเมื่อไปถึงยอดแล้วเนี่ยนะครับก็ได้จารึกอักษรพระปรมาภิไธยไว้จปรหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอาจารย์ครับมีหลายเลขมากเลยปีนี้ <laughs> งวดนี้เดาไม่ถูกเลย
พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พอดี
อ๋อ
นะครับอ่ะอันนี้คือรูปชัดๆนะครับก้อนหินต่อไป นะครับอันนี้คือตัวก้อนหินนะครับนี่ปัจจุบันนี้นะครับทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่ North Cape เนี่ยทำเป็นพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้
อ๋อ
มีงบประมาณไปจัดนะครับเป็นห้องเฉลิมพระเกียรติยศของรัชกาลที่ห้าในอาคารหลังนี้ด้วยนะครับก็สร้างทับลานที่รัชกาลที่ห้าเสด็จนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ แล้วก็ หินที่
ตัว
สระจารึกพระปรมาภิไธย
ครับที่ ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปครับ คราวนี้ เมื่อรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคต ก็ขึ้นสู่แผ่นดินรัชกาลที่หกรัชกาลที่ห้าสวรรคตสองสี่ห้าสามในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่เนี่ยนะครับอันนี้ในราชกิจจานุเบกษานะครับก็พูดถึงมกราคมสองสี่ห้าสี่ก็หลังจากรัชกาลที่ห้าสวรรคตได้สักปีเศษนะครับก่อนก่อนออกพระเมรุนะครับสมเด็จพระพันปีนะครับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเนี่ยก็เสด็จพระดำเนินมาที่โคราชแห่งนี้ครับอันนี้
โคราช อ๋อนี่ภาพประรำพิธีที่โคราชเหรอครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพประรำพิธีนะครับเสด็จอันนี้เนี่ยเสด็จทอดพระเนตรการกรีธาและการซ้อมรบ ของพลทหารราบที่ห้านะครับที่ตำบล ทองหนองบัว
หนองบัว นี่แหละครับหนองบัวก็คือค่ายสุรนารีนี่แหละครับ
นะครับ อ๋อตรงนี้เหรอฮะอ๋อที่หนองบัว
ครับ ก็คือค่ายทหารตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมีหนองน้ำชื่อหนองบัว
อ๋อ อันนี้แหละอันนี้เสด็จขึ้นพระพลาที่นี่เลย
นะครับ ครับ
นะครับพระพลาที่นี่หลายท่านก็อาจจะเห็นว่าเสาเนี่ยนะครับมีการพันเป็นเป็นเกลียวลงมาก็สงสัยว่าจะเป็นสีอะไรจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีขาวแดงหมด นะครับขาวแดง
ขาวแดงครับ ครับ
ขาวแดงเนี่ยจะเป็นสีรับเสด็จตลอดประรำพิธีก็ดีอะไรก็ดีก็จะเนี่ยในภาพนี้ทั้งหมดก็จะเป็นสีขาวแดงทั้งหมดเลย
ภาพนี้ทั้งหมดเป็นภาพที่โคราชนะครับ
อันนี้ก็ ที่ค่ายค่ายสุรนารีหมดเลยครับ
ค่ายสุรารีสมัยก่อนนะครับครับครับ
สมัยก่อน ครับต่อมานะครับอันนี้นะครับก็เสด็จไปที่ตำบลท่าช้างเสวยพระกยาหารนะครับที่ริมชายฝั่งแม่น้ำมูลเอาเอากลับไป้เมื่อกี้ก่อนกลับไปเมื่อกี้
โอ อันนี้รถพระที่นั่ง
อันนี้รูปนี้อันนี้เสด็จพระดำเนินลงจาก รถยนต์รถยนต์นี้ก็ต้องเอามาจากกรุงเทพมาเตรียมรับเสด็จนะครับจะวิ่งมายังไงใส่รถไฟมาหรือจะอะไรก็ว่ากันไป
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น
นะครับ แล้วก็เสด็จพระดำเนินลงจากรถนะครับมาแล้วยังอยู่ในชุดไว้ทุกข์อยู่นะครับต่อไปครับ
เสด็จไปที่ท่าช้าง
อ่าที่ท่าช้าง
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เป็นตอนนี้เป็นยังไงฮะท่าช้างในในภาพนี้ปัจจุบันเนี่ยท่าช้างปัจจุบัน
ท่าช้างวันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นตำบลที่ได้รับความสำคัญนะครับไปขุดพบซากฟอสซิลโบราณ
อ๋อ
ท่าช้าง
อ๋อ
นะครับแล้วก็เลยเป็นแหล่งโบราณคดีอีกโบราณหนึ่งนะครับในยุค
ครับผมก่อนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยยุคไดโนเสาร์อ่ะ
ก่อนประวัติศาสตร์ใช่ครับใช่ครับ
ในภาพนี้นะครับก็สมเด็จพระพันปีประทับซ้ายสุดนะครับถัดลงมาเว้นช่วงระยะช่องไฟนิดหนึ่งก็เป็นสมเด็จพระพันวษา
ข้าราชบริพารครับ
นะครับแล้วก็ตามด้วยข้าราชบริพารทั้งหมดเจ้านายทั้งหมดนะครับอ่ะภาพต่อไปครับเสด็จท่าช้างแล้วนะครับนี่มีภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับค่อยๆเดินลงมีการทำสะพานนะครับเป็น
ข้ามลำน้ำมูล
ไม้ไผ่ข้ามไปน้ำมูลไม่น้ำมูลทำไมตรงนี้เล็กจังเลยจัน
สมัยก่อนเป็นลำแยกมานะ
อ๋อเหรอฮะลำแยกเนาะ ครับนี่อันนี้ก็สวยนี่ทำสะพานนะครับอันนี้เสด็จขึ้นจากเรือนะครับจากขึ้นจากเรือพระที่นั่งนะครับสมัยนั้นเวลาไปเที่ยวนะครับสุภาพสตรีในราชสำนักไม่ว่าจะเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวลำลองเที่ยวอะไรต่างๆก็แต่งกายเต็มยศนะครับนุ่งโจงกระเบนใส่ถุงน่องรองเท้านะครับใส่เสื้อนะครับแขนจีบแขนฟูใส่เสื้อลูกไม้นะครับแล้วก็มีผ้าสบายสะพายนะครับจีบอยู่ด้วยต่อไปครับ
ครับ
ภาพนี้เสด็จปราสาทพิมายอันนี้เป็นภาพสำคัญมากเลยนะครับ ทับหลังซ้ายมือที่เป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะครับยืนสองเห็นอยู่สององค์เนี่ยเอ่อในก็ปัจจุบันก็อยู่ครบทั้งทับหลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับที่พิมายแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราอยากจะให้ดูสมเด็จพระพันวษาอยู่ข้างหลังอ่านี่นี่พระพันวษาอยู่ตรงนี้เลย มีรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับในภาพนี้นะครับ ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับปัจจุบันพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยพระเศียรไม่อยู่ละนะครับ พระองค์เนี่ยยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับพระเศียรในลักษณะหน้านี้เลยก็แปลว่าที่นี่เนี่ยชัยวรมันที่เจ็ดเราก็ทราบอยู่แล้วว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนะครับได้สร้างนะครับพระชัยพุทธมหานาถถวายไว้ที่วัดนี้สร้างรูปเคารพของพระองค์ท่านเองรูปเหมือนของพระองค์ท่านเองเอ่ออยู่ในท่าอัญชลีมุทรานะครับไหว้นะครับพระชัยพุทธมหานาถเราเพิ่งทราบว่ามีการสร้าง พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประดิษฐานเอาไว้ด้วยจากภาพนี้ครับเพราะฉะนั้นภาพเก่าเล่าเรื่องของเมืองโคราชเนี่ยให้ข้อมูลหลักฐานทางโบราณคดีแล้วก็ทางประวัติศาสตร์เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จพระศรี พัชรินทราบรมราชินีนะครับในภาพต่อไปนี่นะครับมาที่เนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นอยู่ข้างหลังนะครับข้างหลังอยู่นี่นะครับที่ชมอยู่นี่นะครับภาพต่อไปนะครับนี่ภาพนี้แล้วก็ต่อไป นะครับ อันนี้ก็ปีนป่ายดูกันอุตลุดนะครับเอาต่อไปครับนี่ก็จะเป็นปราสาทสมัยภาพชุดเดียวกันนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นสมเด็จพระพันปีนะครับสมเด็จพระพันปีตอนเสด็จที่โคราชเหมือนกันอันนี้ช่วงเสด็จกลับนะครับที่ขึ้นสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟนครราชสีมา
นครราชสีมาถามว่าโคราชหนาวไหม
โอ้โห
เออ
สงสัยจะหนาวมากจริงๆนะครับ
โคราชหนาวจริงๆครับเพราะว่าฉลองพระองค์เป็น fur นะครับฉลองพระองค์เป็น fur เป็นเสื้อคลุมข้างในเป็นขนสัตว์ข้างนอกเป็นผ้าต่วน
ครับ
นะครับข้างนอกเป็นผ้าต่วนเรียบแล้วด้านในพลิกข้างไปข้างในถึงจะเป็นขนสัตว์กรุไว้หมดเลย
โอ้โห
นะครับห่มเป็นคลุมยาวลงมาเลยเข่าอีกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าหนาวมากแล้วดูเจ้านายที่ยืนรอรับเสด็จดูสมเด็จพระพันวษานะครับก็จะมีผ้าคลุมผ้าพันคอยาวลงไปจนถึงกลางเข่าใต้เอ่อใต้เข่าลงไปอีกนะครับถึงแข้งเลยนะครับก็บอกว่าโคราชหนาวไหมโคราชหนาวจริงๆนะครับต่อไปครับ ในภาพนี้นะครับนี่เลยก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับโคราชนะครับกรมหมื่นพิชัยมหิทธโรดมในปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับพระราชโอรสพระองค์หนึ่งของรัชกาลที่ห้าคือกรมหมื่นพิชัยมหิทธโรดมเนี่ยท่านไปทรงศึกษาจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็รับราชการนะครับก็ตั้งเป็น กรมช่างไหมนะครับเรียกว่ากรมช่างไหม ในครั้งรัชกาลที่ห้าตอนปลายกรมช่างไหมเนี่ยกรมพระยาดำรงได้กราบบังคมทูลปรึกษากับรัชกาลที่ห้าว่าเราเนี่ยควรจะมีเรื่องของการส่งเสริมการทอผ้าไหมการผลิตผ้าไหมนะครับเพราะว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นเป็นเป็นสินค้าหลักที่สำคัญนะครับกรมหมื่นพิชัยมหิทธโรดมเนี่ยได้ตั้งกรมช่างไหมขึ้นแล้วก็ได้จ้างชาวต่างประเทศนะครับก็คือมิสเตอร์โตยาม่านะครับมาจากประเทศญี่ปุ่นนี่คือมิสเตอร์โตยาม่ามิสเตอร์โตยาม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับได้ทำการเอา พันธุ์ไหมพื้นบ้านของไทยนะครับก็คือพันธุ์นางน้อยนะครับหรือพันธุ์พื้นเมืองทั้งหลายเนี่ยเป็นไหมไทยลังเหลืองไหมไทยลังเหลืองของเราทุกวันนี้เนี่ยหนึ่งรังเนี่ยสาวได้ประมาณสักสองสามร้อยเมตรเท่านั้นเองต่อหนึ่งรังนะครับในโตยาม่าเนี่ยเอาไหมญี่ปุ่นสีขาวนะครับซึ่งสาวได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร นะครับมาผสมกับไหมไทยผสมอยู่ประมาณเจ็ด generation เจ็ดชั่วอายุนะครับของรังไหมเนี่ยก็จะได้เป็นพันไหมผสมไทยญี่ปุ่นลังเหลืองแต่เส้นยาวเป็น สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับมีโครโมโซมเหมือนกับไหมไทยทุกประการก็คือมีความเหลื่อมมีความเหลือบสีอะไรต่างๆวิเศษมาก น่าเสียดายที่กรมหมื่นพิชัยมหิทโรดม สิ้นพระชนตั้งแต่ยังหนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโครงการต่างๆเนี่ยก็เป็นอันหยุดพับไปนะครับตอนตั้งกรม กรมช่างไหมเนี่ยนะครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากันหลายสิบคนทั้งชายและหญิงได้มีการมาอบรมการสาวไหมแบบญี่ปุ่นนำเอาเครื่องสาวมือเครื่องสาวพวงต่างๆที่เรายังใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมาพัฒนากับเครื่องสาวของพื้นบ้านพื้นเมืองของเรานะครับอ่ะต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นแปลงทดลองหม่อนไหมอยู่ตรงสยามสแควร์ปัจจุบันนี้นะครับถ้านึกถึงกรุงเทพนึกถึงสยามสแควร์ตรงข้ามวังสระปทุมตรงพื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับเอ่อเป็นพื้นที่ทดลองแปลงหม่อนไหมทั้งหมดนะครับนี่ ส่วนอันนี้นี่น่าสนใจมากนี่คือบ้านพักของผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นโรง โรงทำงานด้วยนะครับของมิสเตอร์โตยาม่าและคณะญี่ปุ่นที่นครราชสีมา หลังจากมีการตั้งกรมหม่อนไหมกรมช่างไหมที่กรุงเทพแล้ว จุดแรกที่ขยายมานะครับมาโคราช มาโคราชนะครับถึงได้บอกว่าที่นี่
โคราชจึงเป็นเมืองผ้าไหม
เมืองสำคัญที่สุดแล้วก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะว่าผ้าไหมที่โคราชก็มีชื่อเสียงเหลือเกินนะครับเอาต่อไปนะครับจากนั้นนะครับนี่ครับในภาพนี้เนี่ยนะครับในครั้งรัชกาลที่ห้าขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกยังเป็นสยามกุฎราชกุมารยังไม่ได้ขึ้นครองสิริราชสมบัติเนี่ยนะครับ รัชกาลที่หกเนี่ยจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษท่าน เป็นคนที่สนใจประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องราวในอดีตเนี่ยเยอะมากเลยให้ความสำคัญกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนที่ยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยเสด็จไปสุโขทัยสวรรคโลกศรีสัชนาลัยอะไรต่างๆนะครับถึงไปสุโขทัยศรีสัชนาลัยสวรรคโลกเนี่ย แล้วก็โปรดปรานมากถึงขนาดที่ว่าไปเก็บเศษพระพุทธรูปขนาดใหญ่พระยืนที่ชำรุดหักเป็นท่อนๆเนี่ยกลับมาบูรณะที่กรุงเทพแล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานเอาไว้ที่พระปฐมเจดีย์ถวายนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับแล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยได้เสด็จมาที่โคราชด้วยมาที่ไหนนะ
อันนี้รู้จักจากที่สูงเนินนะครับ
ปราสาทปราสาทเมืองเก่า
ที่
ปราสาทเมืองเก่าสูงเนินครับ
ปราสาทเมืองเก่าที่สูงเนิน
ครับและมีกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จด้วยนะครับ
ในฐานะที่เป็นเสนาบดีมหาดไทย
ครับ
นะครับภาพต่อไปนะครับในภาพนี้นะครับก็เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ขณะที่ เสด็จที่เมืองเสมา
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ปราสาทเมืองเก่าอันนี้ก็เสด็จที่เมืองเสมา
พบ พบหลัก พบหลักศิลาจารึกสำคัญของเมืองโคราชหลักนี้ครับ
คือ
หลักศิลาจารึกที่บ่ออีกา
บ่ออีกา
ครับที่เมือง
ฮะ
ตั้งตั้งตามที่พบเลย
เสมา ใช่ครับ
ค่ะบ่ออีกา
ครับและเป็นหลักศิลาจารึกที่เล่าถึงเมืองศรีจนาสะ นะครับซึ่งเป็นเมืองทางพระพุทธศาสนานะครับมีประชาชนนะครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทำทุกอย่างเพื่อพระพุทธศาสนาหลักศิลาจารึกนี้ทุกวันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมายครับ
อืม อยู่ที่พิมายเรานะฮะ เสียดายจังเลยต้อง รออีกสองปีนะกว่าจะกรมศิลป์ซ่อมเสร็จ
ปรับปรุงอยู่ครับตอนนี้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายปิดปรับปรุงเพื่อรีโนเวทใหม่ครับ
ตอนนี้พิพิธภัณฑ์หลายแห่งของกรมศิลปากรกำลังปรับปรุงนะครับแล้วก็ที่สำเร็จเสร็จออกมาก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่อาคารเครื่องทองอยุธยาถ้าหากท่านใดที่มีโอกาสผ่านไปอยุธยานี้ขอให้แวะเลยนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยเราไม่เคยนึกเลยว่าเราจะมีพิพิธภัณฑ์ที่เดินเข้าไปแล้วขนลุกเหมือนเราอยู่ในต่างประเทศได้เช่นที่เจ้าสามพระยาเลยแล้วก็หวังว่าที่พิมายเนี่ยเดินเข้าไปเราก็จะต้องตื่นตะลึงพรึงเพริดเพราะแค่โบราณวัตถุของพิพิธภัณฑ์ก็มหัศจรรย์อยู่แล้ว
ถ้าอยากจะดูก็ต้องเปิดตำนานเผ่าทองครับ
ครับผม
ย้อนดูใน
ไปดูของจริงเลยครับไปดูของจริงเลย
<laughs> นะครับนะครับดูได้นะครับนี่คือหลักศิลาจารึกสำคัญของโคราชจารึกบ่อยีกาครับ
ครับ ก็จากนั้นนะครับก็เข้ามาเลยครับนี่การสร้างอนุสาวรีย์นะครับการสร้างอนุสาวรีย์
ประตูชุมพล
นะครับของท้าวสุรนารี
ครับ
นะครับแล้วก็ประตูชุมประตูชุมพล
ชุมพลนะครับที่อยู่ด้าน
นะครับอันนี้
ข้างๆนี้เลยครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ข้างหน้าเรานี้เลยนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็สุภาพสตรีท่านนี้นะครับต้องบอกว่า นางบุรคามบริรักษ์นะครับนิ่ม เมนะรุจิณราชสีมานะครับท่านเป็นต้นแบบนะครับของการปั้นหล่ออนุสาวรีย์ของท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะครับสร้างเมื่อ เริ่มก่อสร้างสองสี่เจ็ดหกใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับ ก็คือเสร็จสิ้นก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับโดยท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับเป็นผู้ริเริ่มในการที่สร้างอนุสาวรีย์นี้นะครับรูปแบบในการปั้นแต่ผู้ริเริ่มสร้างก็คือพญากำธรพายัพทิศกับพระเรืองรุกปัญจมิตรเจ้าเมืองโคราช
เจ็ดสิบเจ็ด ครับ และลูก เป็นท่านเป็นใคร สองท่านนี้เป็นเจ้าเมืองโคราชขณะนั้น
กับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารนะครับสองท่านร่วมกับพ่อค้าประชาชนในเมืองร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างอนุสาวรีย์ที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
อ๋อ เป็นครั้งแรกเลยนะ
เป็นครั้งแรกสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม เจ็ดสิบเจ็ด
นะครับเสร็จเรียบร้อย
ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา
ครับ นี่ครับนี่คือรูปปั้นที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีปั้นขึ้นมานะครับ
อันนี้คือต้นแบบ
ต้นแบบ
ต้นแบบอยู่ที่
กรุงเทพอ่า
กรุงเทพนะครับอาจารย์ครับ
หอ หออาจารย์ศิลป์พีระศรีตรงหลังกรมศิลปากรที่ทำการกรมศิลปากรเดิมครับ
ใช่ ที่เป็นโรงปั้นโรงหล่อเก่า
ใช่ลงหล่อเก่า
ครับ
อ่า
ครับ
ก็จัดเป็นพิพิธภัณฑ์โรงหล่อของกรมศิลปากร
ครับ
อันนี้ยังเป็นแบบหล่อปูนปลาสเตอร์
นะครับ
อันนี้ original เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นต้นแบบเลยครับอยู่ที่หอต้นแบบประติมากรรม
ต้นแบบเลยครับ แล้วก็มาเป็นองค์นี้แหละครับที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์เนี่ยนะครับ
อืมครับก็งามมากเลยนะเป็นอนุสาวรีย์ที่เราเนี่ยผมต้องเรียกว่าเกิดมาก็ได้เจอแล้วนะ
ครับ
เกิดมาก็ได้เจอแล้วนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับในภาพนี้นะครับก็เป็น ต้องบอกว่าไงนะอนุสาวรีย์เก่าเหรอ
อ่าแท่นฐานเดิมแท่นฐานเดิมก่อนที่ท่านจะเห็นปัจจุบันนี้ที่เป็น
ก่อนจะ อ่า
ไม้ย่อมุมสิบสองเดิมทีเนี่ยแท่นฐานเดิมเนี่ยจะเป็นในลักษณะนี้ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมทรงแท่งสี่เหลี่ยมจตุ
ครับ
สี่เหลี่ยมทรงแท่งทรงกระบอก
ครับแล้วก็อยู่ติดพื้นนะครับติดพื้นดินนะครับ
ฮะ เอาวางวางวางติดพื้นไม่สูงเลย
ติดพื้นเลยครับแล้วก็มาบูรณะครั้งที่หนึ่งก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบ นะครับก็ยกฐานขึ้นมาอีกนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับ
นิดหนึ่ง ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะขึ้นมาอีกสองยุคนะครับจึงมาเป็นปัจจุบัน
แล้ว ตอนที่บรรจุอัฐิของ ยะโมเนี่ย
ครับ
ในการบูรณะครั้งไหนอะฮะ หรือครั้งต่อไปจากนี้
ครั้งแรกเลยครับ
แรก บรรจุตั้งแต่แรกเลยครับเพราะเดิมทีเนี่ยสถูปเนี่ยอยู่บรรจุที่วัดพระนารายณ์
ใช่ครับ
อ่าแล้วคราวนี้ก็เชิญอัฐิท่านเนี่ยออกมาไว้ที่ฐานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและสถูปเดิมก็กลับไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มหาวีระวงศ์ที่อาจารย์ไปดูเมื่อกลางวันนี้
อ๋อ อ๋อวันนี้ครับผม
ครับ
อ่ะกลับเป็นรูปต่อไป
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปเก่าในหอจดหมายเหตุแห่งชาติจริงๆนะฮะเอ้ยหอสมุด
หอจดหมายหอจดหมายเหตุครับ
หอจดหมายเหตุโอเค
ครับ
อันนี้ก็คืออนุสาวรีย์เดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ น่าน่าจะปี
อนุสาวรีย์อ๋อถึงว่า
ในยุคพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับอาจารย์
ไม่สูงนะฮะยังไม่
ครับครับเห็นไหม
ยังเป็น
สูง
ครับยัง
วงเวียนอยู่ครับ
ยังวงเป็นวงเวียนไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ยังไม่เป็นลานนะครับเป็นวงเวียนรถวิ่งสวนกันไปกันมาได้
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ
ด้านหลังยังเห็นอาคารตึกแถวไม้อยู่
นะครับอาคารเดิมยังอยู่นะครับอาจารย์อยู่ด้านหลังนะครับ
แล้วฮะ
ครับ
โอ้ตื่นตาตื่นใจมาก
ครับ ครับ
นะครับอ่ะมาถึงนี่เลยครับเออ
เห็นไหมครับนี่คือยุคแรกพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดการเปิดน่าจะเป็นวันที่เปิดนะครับเปิดอนุสาวรีย์
ยุค วันเปิดอนุสาวรีย์ก็อยู่ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ ครับ
นะครับช่วงนั้นก็จะเป็น
เปลี่ยนแปลงการปกครองพอดีครับอาจารย์สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ฮะ เราเรียกว่า ยุคมาลานำไทยไปสู่มหาอำนาจก็มีคนใส่หมวกเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีการวางพวงมาลานะครับนี่บ้านเรือนไอ้สี่แยกตรงนี้คือตรงไหนอะ
ตรงด้านหน้านี้อาจารย์ครับ
อ่านี่ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น
เอาแยกนี่เลย
นะครับนะครับ
ตึกปูนไปแล้วครับ
มุมมุมขวาด้านบนก็คืออาคารกินชัยด้านนี้นะครับ
อ๋อ อาคารกรินชัยก็คือขวาทางนี้
ขวาบนครับครับ
อ๋อถ้าซ้ายทางนี้ก็คือตึกกลุ่มนี้
ครับ ครับ แล้วก็ถนนตรงกลางก็คือถนนโพกลางที่ไปสถานีรถไฟนครราชสีมา
อ๋อศาลเจ้าพ่อไฟก็อยู่มานานแล้วสิ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับเห็นไหมสารจีนยังอยู่
ศาลเจ้าพ่อไฟนี่อยู่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะ
อ่าใช่ครับยังอยู่ที่เดิมนะครับอาจารย์ครับ
เออ ยังอยู่ที่เดิมเออโอ้ตื่นเต้นอ่ะ
ครับ